ทุกคนค่ะวันนี้มาออกกำลังกายนะคะ มองไป เห็นเต่าค่ะ นึกว่าจะมีแค่ตัวเดียว ยืนดูค่ะ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งค่ะว่ายน้ำมาค่ะ แล้วก็คลานขึ้นมาบนโขดหินนะคะ เขาขึ้นมาทำอะไรกัน เมื่อเรา หาข้อมูลเราพบว่า เต่า เขาจะขึ้นมานอนบนบก หรือผึ่งแดดในตอนกลางวัน ซึ่งจะใช้เวลาไม่นานเกิน1ชั่วโมงค่ะ เขาจะเลือกนอนในบริเวณน้ำตื้น และ ที่มีพันไม้ปกคลุม จมูกก็จะโผล่พ้นน้ำ หรือขึ้นมาบนโขดหินนะคะ เขาจะใช้เวลาในการนอน หรือรับอากาศประมาณ1ชั่วโมงค่ะ บริเวณนั้นจะต้องมี พันไม้ปกคลุมนะคะ มีต้นไม้มีร่มเงานะคะ แต่พอสายๆเมื่ออากาศร้อน เขาก็จะคลานลงไป ในน้ำเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่มีแค่2ตัวนะคะ มีอีกหลายตัวเลยค่ะ เขาจะยืนนิ่งกันเลยค่ะ จะเป็น บ่อในสวนสาธารณะค่ะ ต้นไม้ก็จะร่มรื่นนะคะ มาอีกแล้วค่ะเนี่ยกำลังว่ายน้ำมาค่ะ นี่ค่ะแล้วเขาก็คลานขึ้นมา บนโขดหินค่ะ นี่ค่ะมากันหลายตัวเลยค่ะ เต่าขึ้นบกค่ะ เพื่อมารับอากาศ ก็จะน่ารักดีนะคะ มีอีกหลายตัวเลยค่ะกำลังมาว่ายน้ำมาค่ะเนี่ยเต่าขึ้นบกค่ะ เป็นอีกบรรยากาศค่ะ ในสวนสาธารณะนะคะ